สวัสดีค่ะมาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะนอกจากคุณนะสำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา จะเป็นอย่างไรนะคะ ในตรงนี้เขาจะมีใครไหมเขาจะมีคนเข้ามาไหมเอ่ย ในตรงนี้มาดูพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ ขึ้นมาเป็น8ดาบนะคะ อึดอัดนะคะ ในตอนนี้อึดอัดใจหรือว่า รักเขาจนเหมือนไม่สามารถที่จะมองใครได้อีกแล้วค่ะ ในตรงนี้นะคะ The Magician ค่ะ สี่เหรียญ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนแบบ ใครเห็นใครรักอะค่ะ คนคนนี้นะ พลังงานของสี่เหรียญนะคะ รักหวงเขา รู้สึกหึงหวง รู้สึกหวง ไม่อยากให้ใครมาใกล้เขาค่ะ ในตรงนี้นะ The Chariot ค่ะ สองดาบ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็รู้สึกอึดอัดใจนะ ที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้ เหมือนรอความชัดเจนจากเขาอะค่ะ เหมือนกับว่าในตรงนี้มันไม่รู้ว่า จะเริ่มต้นยังไง จะถามไปแบบตรงๆ ก็กลัวจะมีปัญหามีประเด็นนะคะ King of Wands ยังไงแล้วยังรักนะ เดทเข้ามาค่ะ 8เหรียญเข้ามานะ เหมือนกับว่ายังไงแล้วพลังงานของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆเหล่านี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่ปัญหาเหล่านี้จะจบลงจะหมดไป และมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับว่าได้กลับมาคุยกันใหม่ ได้กลับมาเคลียร์ใจกันใหม่ค่ะ Strength 3เหรียญนะคะ ยังไงแล้วเหมือนกับ ตัวคุณเองยังต้องการเขาอะเหมือนจะมีปัญหามีประเด็นอะไรกันเกิดขึ้นอะ ตัวคุณเองก็พยายามที่จะเคลียร์ใจกับเขาให้ได้หรือว่าอยู่รอให้เขามาเคลียร์ใจกับคุณนะคะยังคาดหวังให้ความสัมพันธ์แบบ สามารถ คบกันได้ไปแบบยาวๆยังไม่อยากจบความสัมพันธ์ในตรงนี้ ยังไงแล้ว ด้วยพลังงานแล้วยังรักยังผูกพันยังต้องการให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะพลังงานในตรงนี้นะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะในตรงนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย Nine of Swords ค่ะ 5ไม้ 5ดาบ เหมือนในตอนนี้เขาก็มีประเด็นมีปัญหานะ มีเรื่องที่วุ่นวายใจสำหรับเขาอะค่ะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงาน อาจจะเป็นทั้งเรื่องความรักนี่แหละ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อะค่ะในช่วงนี้นะ พลังงานของ10ถ้วยเข้ามาค่ะ Page of Cups ยังไงแล้วยังมีใจรักยังไงแล้วใจยังรักยังผูกพันนะคะ พลังงานของ9ถ้วยขึ้นมานะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ตรงนี้ค่ะ The Tower นะคะ 7 เหรียญ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เหมือนกับว่าจะมีเรื่องมีปัญหามีประเด็นให้ทะเลาะกัน มีปัญหาให้ต้องงอนให้ต้องเหมือนกับ นอยๆไปอะค่ะ ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แล้วก็ทำให้ต้องกลับมาทบทวนอีกครั้งเหมือนกับเขาอะพยายามที่จะคิดทบทวนนะคะ ว่าที่เขาอยู่ในตรงนี้กับคุณน่ะ เหมือนจะไปกันต่อได้ไหม หรือว่าคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาไหม หรือเขาต้องการไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมอะค่ะ เหมือนเขามีช่วงเวลาที่ต้องทบทวนนะ หลังจากที่อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันกับคุณนะคะ แต่ยังไงแล้ว Eight of Swords ขึ้นมา Eight of Cups ขึ้นมานะคะ โอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันระหว่างคุณกับเขา โอกาสที่จะได้ return คืนดีสำหรับคู่ที่ตอนนี้แทบจะไม่คุยกันเลย หรือไม่คุยกันเลยเงียบกันไปเลยอะค่ะ ก็บอกเลยว่าจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดี return นะ ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาพร้อมที่จะปรับความเข้าใจกัน พร้อมที่จะเคลียร์ใจกันนะคะ ในตรงนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะ นอกจากคุณนะคะ ในตรงนี้นะ เขามีใครไหมเอ่ย Nine of Swords นะคะ Eight of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles ต้องบอกว่าพลังงานของเขาอะค่อนข้างที่จะออกแนวเจ้าชู้กุ้มกิ่มนะคะ ในตรงนี้นะ เขามีพลังงานที่เหมือนกับอาจจะมีคนเข้ามาชอบเขา อาจจะมีคนเข้ามา ขายขนมจีบเขาก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะพลังงานของ Eight of Pentacles เข้ามา มันมีการเริ่มต้นใหม่ๆ มีการได้คุยอะไรใหม่ๆอะค่ะ ในตรงนี้นะ เป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาก็ได้ พลังงานขึ้นมานะ The Hermit ค่ะ The Hanged Man Queen of Cups โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะ นอกจากคุณนะ เขามีใครหรือเปล่า ขอพลังงานของไพ่5ใบค่ะ King of Swords นะคะ 2ถ้วย The Empress นะคะ ขอขยับไพ่นิดนึงค่ะ Nine of Wands และ4เหรียญค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่า เขามีคนที่เข้ามาคุยเข้ามาดิวค่ะ เขาได้พบได้เจอคนที่ ถูกใจ คนที่ตรงสเปคตรงไทป์ค่ะ ในตรงนี้พลังงานของเขา energy ของเขาค่อนข้างที่จะ พุ่งพล่านนะยังไม่นิ่ง ยังไม่หยุดนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ยังเจ้าชู้อยู่ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับสอดแสวงหาความรัก สอดแสวงหาความรักที่ถูกใจ คนที่ถูกใจ คนที่ใช่ คนที่ตรงสเปคตรงไทป์ค่ะ ยังไงก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากให้โอกาสกับตัวเองได้เจอคนที่ถูกใจที่สุดนะคะ ในตรงนี้ พลังงานนะคะ เหมือนเขามีคนเข้ามาแล้วนะ เข้ามาคุย เข้ามาดิว เข้ามาเหมือนเขาถูกอกถูกใจกันนะคะ เหมือนได้คุยกันแล้วด้วยซ้ำนะในตรงเนี้ย พลังงานขึ้นมาค่ะ แล้วมันเหมือนอยู่ในช่วงความสัมพันธ์ที่แบบ คุยกันน่ะคุยกันเหมือนว่าจะไปต่อด้วยกันได้ไหมอะค่ะในตรงนี้นะพลังงานขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีใครเข้ามาชอบเขาไหม มีใครเข้ามาชอบเข้ามาขายขนมจีบเขาไหมเอ่ย10ถ้วยค่ะ10ดาบค่ะ The Devil 3ถ้วยนะคะและ7ถ้วยค่ะมีค่ะ มีคนเข้ามาชอบมีคนเข้ามาดิวกับเขา เหมือนกับว่าคนคนนี้ค่ะเข้ามาด้วยความหลงใหลในเสน่หาในตัวเขาเข้ามาเหมือนกับว่าพลังงานมันมีพลังงานดึงดูดนะคะระหว่าง เขากับคนคนนี้ที่จะเข้ามาเพราะว่าอะไรเพราะว่าคู่ของคุณเขาเป็นคนมีเสน่ห์เขาเป็นคนมีพลังงานดึงดูดเพศตรงข้ามอยู่แล้วค่ะพลังงานของ3ถ้วยนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังคลุมเครืออยู่อะค่ะยังไม่เหมือนกับ ยังเขาอาจจะแค่คุยกันอะยังไม่ได้คบกันอย่างจริงจังก็เป็นไปได้นะในหลายๆคู่อะเพราะว่าพลังงานขึ้นมายังเป็น third party อยู่นะคะ ยังเป็นพลังงานของความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักนะที่ยังเกิดขึ้นในหลายๆคู่อะค่ะก็เป็นไปได้เช่นกันนะ7ถ้วยขึ้นมาค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะเขาเป็นคนตรงสเปคตรงไทยนะเหมือนว่าพลังงานเขากับ ใครคนใหม่ที่จะเข้ามาเหมือนพลังงานมันลิงก์กันสื่อถึงกันนะคะเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาทั้งคู่อะ ในหลายๆคู่บอกเลยนะว่าเครียดเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เครียดเพราะว่าเหมือนกับยังไงแล้วอะคนของคุณเขายังแบบเคลียร์ตัวเองไม่จบเคลียร์ตัวเองไม่ขาดอะค่ะในตรงนี้ก็ทำให้ความสัมพันธ์ใหม่เขารู้สึกหวาดระแวงรู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ก็บอกเลยว่า มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาเตาะเขาเนี่ยเป็นไปได้สูงอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับเริ่มคุยกันแล้วด้วยซ้ำนะคะในตรงนี้นะ โอเคค่ะเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ Eight of Hearts 8 ดาบนะคะ 7 ดาบ The Hermit The Chariot ค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าจะตัดใจได้ 100% นะเขาก็ไม่ได้ชัดเจนกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่าพลังงานขึ้นมาเนี่ยค่ะ8ดาบไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้ในตอนนี้เหมือนคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอะค่ะบอกได้คำเดียวว่ายังไม่ได้คิดจะตัดใครคนใดคนหนึ่งเลยเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาใหม่ ทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกประทับใจคนสำหรับคุณแล้วอะค่ะเขารู้สึกว่ายังไงใจเขาก็ยังมีคุณนะเพียงแต่ว่าณตอนนี้นาทีเนี้ยเหมือนคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องปรับกันน่ะเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะค่ะอาจจะเหมือน เติมความรักให้กันน้อยไปหรือว่าชินกับ สถานการณ์ที่เป็นอยู่จนลืมดูแลเอาใจใส่กันก็เป็นไปได้นะ พลังงานในตรงนี้ค่ะยังไงแล้วคู่ของคุณมันยังพัวพันอยู่ยังตัดกันไม่ขาด เหมือนกับถ้าจะ เขาจะคบใครอีกคนหรือคุยกับใครอีกคนหนึ่งอะมีปัญหามีประเด็นกันแน่ๆในตรงนี้ยังเฝ้าตามกันยัง follow กัน ยังแบบไม่ได้ตัดขาดจากกันนะคะในพลังงานในตรงนี้นะ The Chariot ขึ้นมานะคะมันเป็นพลังงานของ การไม่ที่จะไม่รู้จะตัดใครดีอะเลยเก็บไว้ทั้งสองคน ในใจเขามีทั้งคุณและใครอีกคนหนึ่งอะค่ะ เหมือนไม่สามารถที่จะตัดใจได้นะ ตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะเลือกที่จะพอยต์ได้ ว่าจะตัดใครคนใดคนหนึ่งออกจากความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม เขาจะมาง้อคุณไหม เขาจะมาเคลียร์ใจกับคุณไหมนะคะ Strength ค่ะ The Fool 8 ถ้วยนะคะ The Tower และ Eight of Cups มีค่ะ มีโอกาสที่เขาจะมาเคลียร์ใจ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาคุยกับคุณนะ เพราะว่ายังไงแล้วอะ ลึกๆแล้วใจเขายังอยากมีคุณ เหมือนคุยกับคุณถูกคอถูกใจ อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกไม่ต้องเก๊ก ไม่ต้องวางฟอร์มใดๆค่ะ เป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่กับคุณ รู้สึกเป็นอิสระ รู้สึกได้ถึงความปลอดภัย คุณเป็น safe zone ของเขาในตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็บอกเลยว่า ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าตัวเองอะผิดหวังแล้วล่ะ อกหักแล้วล่ะ แล้วว่ามันมีความเศร้า มีความกังวลใจมากแล้วล่ะ แต่ในหลายๆคู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้นะว่าเขาจะเปลี่ยนใจกระทันหัน เขาจะกลับมาเคลียร์ใจ จะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ ในตรงนี้นะมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ เลยที่ว่าตัวคุณเองก็อาจจะไม่ทันคาดคิดก็ได้ว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมคะ ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ ได้กลับมาเคลียร์ใจแล้วไปต่อกันไหมเอ่ย 3 ดาบขึ้นมาค่ะ King of Pentacles 9 ไม้นะคะ 4 ไม้ค่ะ และ Eight of Hearts ขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กลับมาคุยกันใหม่ กลับมาเคลียร์ใจ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือกลับมารักกันใหม่นั่นเองนะคะ ในตรงนี้ค่ะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่าจะเจอกับสถานการณ์ของรักซ้อนซ่อนรัก จะเจอกับสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบเรา3คนค่ะ ในตรงนี้ให้ระมัดระวังนะ เพราะว่าถ้าคุณตัดใจจากเขาไม่ได้ เขามีคนใหม่ เขามีคนคุย แล้วได้กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัวพัน ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้นค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่า ยังไงแล้วปัญหาประเด็นที่เกิดกับคุณในเรื่องเดิมๆมันก็ยังจะเกิดอีกนะ แต่ค่อนข้างที่จะ นิ่งขึ้นกว่าเดิม เหมือนว่าปรับใจได้แล้ว เหมือนว่าพยายามที่จะยอมรับเขาให้ได้ในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ในตรงนี้นะ แต่ยังไงถ้าเรื่องใจแล้วคุณรักคุณมั่นคงกับเขา คุณยังต้องการให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้นะคะ ค่ะยังไงแล้วนะคะคุณกับเขามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันแล้วเหมือนคบกันต่ออะค่ะแต่มันไม่ได้ราบรื่นอะระหว่างทางมันก็มีอุปสรรคมีปัญหามีประเด็นเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆค่ะในตรงนี้ก็ในหลายๆคู่ให้ระมัดระวังเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนนะที่จะเกิดขึ้นได้อะค่ะ ระหว่างคุณกับเขา ในตรงนี้ในหลายๆคู่นะคะขอให้ระมัดระวังเรื่องปัญหาของรักซ้อนซ่อนรักนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในคู่ของคุณนะในตรงนี้ค่ะพลังงานก็ถือว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำอะค่ะต้องทบทวนตัวเองแล้วนะคะว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมเพราะว่ายังไงแล้วพลังงานของเขาเขาได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์เขามีคนคุยแต่เขาแค่ยังไม่ได้ตัดคุณแล้วเขาก็ยังอยากที่จะให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ถามว่าเขามีคนอื่นอีกมั้ยนอกจากคุณก็บอกเลยค่ะว่าเขามีนะในตรงนี้ในหลายๆคู่ค่ะเป็นการเริ่มต้นคุยกันเป็นการเหมือนเจอคนที่ถูกอกถูกใจค่ะในหลายๆคู่เป็นคนใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาเหมือนขายขนมจีบเขาผ่านเข้ามาเตาะเขาผ่านเข้ามาตื้อเขาค่ะก็เป็นไปได้เช่นกันนะในตรงนี้มันก็จะเกิดพลังงานของกลายเป็นความพัวพันของรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้นได้อีกค่ะในตรงนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณมีโอกาสที่จะ ได้กลับเข้ามาเริ่มต้นกันใหม่นะในหลายๆคู่ก็บอกเลยค่ะ และในหลายๆคู่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับชาวธาตุน้ำนะคะว่าจะตัดสินใจยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะในตรงนี้นะคะก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะและกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ